มันเป็นเพราะว่า รัฐบาลพลาด
จุดไหน
พลาดในเรื่องกรณีของ
คลิป
คลิปคลิปเสียง
คลิปเสียง
นะครับดังนั้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาทางการเมืองของตัวเองดังนั้นเพื่อที่จะแก้โจทย์ตัวเองจึงต้องทำขึงขังวันนี้
ถึงขังแรงขึ้น
จึงต้องทำขึงขังวันนี้ซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมกลัว
อืม
เข้าทางไหม
ผมใช่ไงฮะผมกำลังบอกว่าเราไม่ได้กลัวเบื้องหลังเรากลัวเบื้องหน้า
อืม
เพราะอะไรเพราะ เพราะไอ้ท่าทีที่มันขึงขังเนี่ยมันเกิดจากการคุณต้องการแก้ปัญหาทางการเมืองของคุณเอง
อืม
แก้จุดอ่อนที่เคยเป็น
อ่าแก้แก้จุดอ่อนแล้วไปทำตรงข้าม
ใช่ แต่สิ่งที่เราต้องการวันเนี้ยเราต้องการ
ให้มัน
ลด ความตึงเครียด
อ่า อ่า
เราต้องการลดความรุนแรง
ผ่านโต๊ะเจรจา
ใช่ผ่านโต๊ะเจรจาเพื่อไม่ไปเข้าทางเขาถ้าเกิดอะไรขึ้นมันกลายเป็นข้ออ้าง
อืมอืม
มันกลายเป็นข้ออ้างที่จะทำให้เขาใช้ใน
ที่จะไปเวทีโลก
เวทีโลกแล้วเราจะเสียเปรียบเวทีนั้น
ทีนี้ทีนี้
ผมตกใจเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกันมากกว่าเรื่องนี้
เรื่อง
ผมตกใจเรื่องการกลับเข้ามาของความไว้วางใจทหาร
ทหาร
ใช่
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมกังวลคืออย่างนี้ครับผมต้องบอก ประเทศไทยมันมีความหลากหลายเยอะมาก
อืม
นึกออกไหมฮะคุณไปดูริมริม
ครับ
ชายแดนตะวันตกทั้งหมดเนี่ย
ครับ
นะครับ
ฮะ
เรามีลัวมีม้ง
อ่า
มีกะเหรี่ยง
มีมีเยอะ
นะครับ อีสานทั้งหมดคือลาวที่
ครับ
อ่า
มุกดาหารมีเวียดด้วย
อืม
ครับ
ศรีสะเกษบุรีรัมย์
อืม
ครับ
เขมร
เขมร
เดินข้ามฝั่งไปกันไปมาหาสู่กันพูดภาษาเขมร
ครับ
ใช่ไหมครับเจ้าพระยาสองฝั่งมีอะไรฮะ มีเจ๊กแบบผมไหม
อ่า
นะฮะสูงสุดก็นู่นนะนครสวรรค์
นี่ไม่นับใต้บ้านผมเลยเหรอ มีมาเลเซียอยู่นั่นน่ะ
นครสวรรค์ ถูกไหมครับ ลงไปข้างล่างสามจังหวัดเป็นอะไรเป็น
มาเลเซีย
เออ
มาลายู
ครับ
มันมีความหลากหลาย
อ่า
ทางวัฒนธรรมทางเชื้อชาติ
ทางวัฒนธรรมเยอะแยะไปหมดเลย สิ่งที่เราต้องการคือ สันติภาพ
อืม
การอยู่ร่วมกันการเคารพในตัวตนของกันและกันการเคารพในศรัทธาของกันและกัน
อืม
เราไม่ได้ต้องการสงคราม
ถูกต้อง
เราไม่ได้ต้องการสงคราม